ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับการย่อยอาหารโดยการเคี้ยวนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราทราบกันไปแล้วว่าอาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันนะคะ จะประกอบไปด้วยอาหารหลาย ๆ ประเภทนะคะ ซึ่งก็ยังมีขนาดใหญ่อยู่นะคะ ร่างกายของเราไม่สามารถดูดซึมไปใช้ได้นะคะ จะต้องถูกย่อยโดยอวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงนะคะ จนสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้นะคะ ส่วนสารอาหารนะคะ ประเภทพวกเกลือแร่วิตามินน้ำนะคะ จะดูดซึมเข้าร่างกายได้นะคะ โดยไม่ต้องย่อยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูดีกว่าว่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรกันนะคะ วันนี้กิจกรรมที่ 1.4 นะคะ จะเป็นการย่อยอาหารโดยการเคี้ยวนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ก็มีข้าวสุก 100 กรัม ขนมปังจืด 100 กรัม เส้นขนมจีน 100 กรัม เนื้อไก่ต้มสุก 100 กรัมนะคะ แล้วก็นาฬิกาเอาไว้จับเวลานะคะ อันนี้ก็เป็น วัสดุที่นักเรียนสามารถหาได้ในบ้านของเรานะคะ วิธีทำนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะนำข้าวสุกนะคะ ปริมาณ 100 กรัม หรือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะเคี้ยวนะคะ อย่างช้าๆ โดยละเอียดแล้วก็อย่าเพิ่งกลืนนะคะ อมไว้ในปากเป็นเวลา 1 นาที แล้วก็สังเกตแล้วก็บันทึกผลนะคะทำซ้ำเหมือนกับข้อ 1 เลยก็คือทำกับขนมปังจืด ขนมจีน แล้วก็เนื้อไก่ต้มสุกนะคะ ออกแบบตารางด้วยนะคะ ให้นักเรียนเขียนกิจกรรมตามนี้เลยนะคะ เขียนหัวข้อของกิจกรรม วัสดุอุปกรณ์ แล้วก็วิธีทำนะคะ แล้วก็ตารางบันทึกผล อันนี้ลืมไม่ได้เลยนะคะ คุณครูมีตัวอย่างของตารางให้นะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูตามหนังสือได้นะคะ อันนี้คุณครูเอาแบบตารางมาเป็นช่องของอาหาร แล้วก็รสชาติของอาหารเมื่อเคี้ยวไปแล้วนะคะ เมื่ออมไป1นาทีนะคะ อันนี้ เป็นตารางตัวอย่างของคุณครูนะคะ นักเรียนสามารถทำได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามหลังกิจกรรมมีอยู่ 5 ข้อด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นแนวคำตอบของคุณครูนะคะ เมื่อกี้นี้เราทราบกันไปแล้วนะคะ ว่าการย่อยอาหารหมายถึงอะไร การย่อยอาหารนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของขนาดอาหารให้เล็กลงนะคะ ซึ่งการย่อยนั้นแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันก็คือ 1 การย่อยเชิงกลกับ 2 การย่อยทางเคมีนะคะ การย่อยเชิงกลเป็นการเปลี่ยนแปลงของขนาดของอาหารให้เล็กลงนะคะ โดยมีการบดเคี้ยวของฟันนะคะ ส่วนการย่อยเชิงเคมีนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหารนะคะ โดยมีเอนไซม์นะคะ ที่เป็นน้ำย่อยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทำให้อาหารเนี่ยมีขนาดเล็กลงที่สุดเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นสามารถดูดซึมไปใช้ได้นั่นเองค่ะ การทำงานของระบบย่อยอาหารนะคะ อาหารจะถูกย่อยจะเคลื่อนผ่านอวัยวะต่างๆ ดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือปากไปยังหลอดอาหาร เมื่ออาหารไปหลอดอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็จะลงไปที่กระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็ลงไปที่ลำไส้เล็กนะคะ ลำไส้เล็กเสร็จแล้วก็จะไปที่ลำไส้ใหญ่นะคะ แล้วก็ไปที่ทวารหนักเป็นอันดับสุดท้ายนั่นเองนะคะ โดยมีตับนะคะ สร้างน้ำดีที่ช่วยให้ไขมันแตกตัวแล้วก็ตับอ่อนนะคะ จะสร้างเอนไซม์ที่ช่วยย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันนั่นเองค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะ ประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ อย่างที่พูดมาเมื่อกี้แล้วนะคะ มีปากหลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ทวารหนักตับแล้วก็ตับอ่อนนะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่ร่วมกันในการย่อยแล้วก็ดูดซึมสารอาหารนั่นเองค่ะ นี่เป็นแผนภาพนะคะ อวัยวะนะคะ อวัยวะที่เกี่ยวข้องในระบบย่อยอาหารนะคะ ของผู้หญิงผู้ชายนี่มีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะ เราเริ่มแรกก็คือที่ปากนะคะ ปากย่อยก่อน แล้วก็ส่งต่อไปที่ไหนคะ ไปที่หลอดอาหาร แล้วก็ไปที่กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารเสร็จแล้วก็ไปที่ลำไส้เล็กนะคะ แล้วก็ลงไปที่ลำไส้ใหญ่ และที่สุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นที่ทวารหนักนั่นเองนะคะ อวัยวะต่างๆนะคะ ในระบบย่อยอาหารมีความสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรดูแลรักษาอวัยวะนะคะ ให้ทำงานเป็นปกติก็คือรับประทานอาหารที่สะอาดนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ตรงต่อเวลาและที่สำคัญนะคะ ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีรสจัดจนเกินไปนะคะ เรามาดูเส้นทางของระบบย่อยอาหารกันดีกว่านะคะ เส้นทางของระบบย่อยอาหารนะคะ เริ่มจากอาหาร เรามาดูเส้นทางของระบบย่อยอาหารนะคะ เมื่ออาหารนะคะเข้าสู่ปากของเรานะคะ ปากของเรานะคะจะมีฟันนะคะ ช่วยบดเคี้ยวอาหารทำให้อาหารเนี่ยมีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วก็ภายในปากของเราจะมีลิ้นนะคะ ช่วยเอาไว้คลุกเคล้าอาหารนะคะ กับน้ำลายนะคะ ซึ่งในน้ำลายนะคะ จะมีเอนไซม์นะคะ ชนิดหนึ่งชื่อว่าเอนไซม์อะไมเลสนะคะทำหน้าที่ในการย่อยแป้งนะคะ ให้กลายเป็นน้ำตาลนะคะ ให้มีขนาดนะคะที่เล็กลงนะคะ อนุภาคของอาหารที่มีขนาดที่เล็กลงนะคะ จากนั้นนะคะ อาหารจะไหลผ่านหลอดอาหารนะคะไหลผ่านหลอดอาหาร ซึ่งหลอดอาหารเนี่ยทำหน้าที่ในการลำเลียงอาหารจากปากไปยังกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ มาลำดับต่อไปก็คือที่กระเพาะอาหารนะคะ ก็จะทำหน้าที่ย่อยโปรตีนนะคะ โดยมีกรดนะคะ แล้วก็เอนไซม์นะคะ ที่สร้างจากกระเพาะอาหาร เอนไซม์ที่สร้างจากกระเพาะอาหารเราชื่อว่าเปปซินนะคะทำหน้าที่ในการย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ ให้กลายเป็นกรดอะมิโนนั่นเอง พอย่อยที่กระเพาะอาหารเสร็จแล้วไปที่ไหนต่อคะไหลอาหารไปตืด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 ตอนนี้อาหารเริ่มมีลักษณะที่ละเอียดนะคะ แล้วก็คือเหลวค่อนข้างเหลวแล้วตอนนี้นะคะ ก็จะมาที่ลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กเนี่ยจะทำหน้าที่ในการดูดซึมนะคะ สารอาหารนะคะ ที่มีขนาดเล็กอย่างเช่นพวกน้ำเกลือแร่วิตามินนะคะ ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งในลำไส้เล็กนะคะ จะมีเอนไซม์นะคะ สร้างจากผนังลำไส้เล็กนะคะ แล้วก็จากตับอ่อนนะคะ จะช่วยในการย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันนะคะ โดยโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันเนี่ยจะผ่านการย่อยนะคะ จนเป็นสารอาหารที่มีขนาดเล็ก จนสามารถเข้าสู่กระแสเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้นั่นเองนะคะพอจากลำไส้เล็กเสร็จแล้วนะคะ หน้าที่สำคัญของลำไส้เล็กก็คือทำหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารต่างๆนะคะ และอีกหนึ่งหน้าที่ของลำไส้เล็กก็คือ ย่อยไขมันนะคะ แล้วก็สารอาหารพวกโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตที่เหลือจากกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ ที่ไม่สามารถย่อยได้ก็จะมาย่อยที่ตรงนี้นะคะ ที่ลำไส้เล็ก พอลำไส้เล็กเสร็จแล้วไปที่ไหนต่อคะ ไปที่ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่นะคะ ก็คือเป็นส่วนของที่เป็นกากอาหารแล้วนะคะ ก็คือลำไส้เล็กเนี่ยทำหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารต่างๆไปแล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือเป็นกากอาหารนะคะถูกส่งมาที่ลำไส้ใหญ่นะคะลำไส้ใหญ่เนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการย่อยอาหาร แต่ทำหน้าที่ดูดน้ำแล้วก็เกลือแร่นะคะ เป็นบริเวณที่มีอาหารที่มันย่อยไม่ได้นะคะ หรือย่อยไม่หมดเนี่ยก็จะกลายเป็นกากอาหารนะคะ ซึ่งจะถูกกำจัดออกทางไหน ถูกกำจัดออกทางทวารหนักนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นกากอาหารของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็สิ้นสุดนะคะ กระบวนการของระบบย่อยอาหารนั่นเองนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนนะคะ วางแผนแล้วก็ออกแบบนะคะ ในการสร้างแบบจำลองระบบย่อยอาหารของมนุษย์นะคะ ด้วยดินน้ำมันทำตามกิจกรรมที่ 1.5 นะคะ แบบจำลองระบบย่อยอาหารหน้า 23 เลยค่ะ ถ้าใครไม่มีดินน้ำมันนะคะ คุณครูอนุญาตนะคะ ให้หนูใช้เป็นภาพวาดได้นะคะ แบบจำลองโดยการใช้ภาพวาดเขียนชี้ว่าอวัยวะใดอยู่ตรงไหน และทำหน้าที่อะไรนะคะ ข้อ 2 นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะ เรื่องระบบย่อยอาหารจากหนังสือเรียนหน้าที่ 28 ค่ะจำนวน 5 ข้อนะคะ ข้อละ 10 คะแนน ข้อหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพนะคะ ที่อวัยวะที่เกี่ยวข้องในระบบย่อยอาหารนะคะ ตัวอย่างหน้า 24 ได้เลยค่ะ สำหรับแบบจำลองนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่มีดินน้ำมัน สามารถส่งเป็น คลิปก็ได้นะคะ คลิปที่นักเรียนอธิบายนะคะ อธิบายระบบย่อยอาหารด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะ จากภาพวาดในข้อ 3 ก็ได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็เรียนกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับอวัยวะนะคะ แล้วก็หน้าที่และก็ความสำคัญของอวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะทำกิจกรรมท้ายบทเรียนได้ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถติดต่อคุณครูได้โดยตรงนะคะสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ